MANA-how-der-cafe มาค่ะ กำลังจะย่างไก่ อยู่เถียงนา ยังบ่ได้ไปไสเนาะ ไก่หยังก่อค่ะนี่
ไก่หมักปลาแดก
ไก่หมักปลาแดก สูตรไก่หมักปลาแดก บอกให้ท่านผู้ชมฟังนำแหน่ มีหยังแหน่
ไก่หมักปลาแดกครับ
มีหยังแหน่ค่ะ เป็นเครื่องปรุง
ปลาแดก
ปลาแดกเลย
ปลาแดกกับผงชูรส
ผงชูรสกับปลาแดก <laughs> ลุงกัดก็อยู่นำค่ะมื้อนี้
บ่ ถ้า
ลุงกัด
ถ้าอันนั้นก็ต้องใส่พริกนำอะนะ พริกเผ็ด
เครื่องบ่ครบบ่เฒ่าบ่
พริกป่น
นี่เฮ็ดกะทันหัน รวดเร็วทันใจ ยากแฮง
แสงไฟ แสงไฟธรรมชาติมื้อนี้เนาะ <laughs> มืดแล้วอยู่เทิงเถียงนา
มันสุกไวไก่ แจ้งแล้วมันนานสุก
ไฟอยากแฮงแน่เนาะฝุ่น ไก่จักโต
สองโต
สองโต
สองตัว
สองตัว มาค่ะ ย่างไก่อยู่นา ไก่ป่าบ่
ครับ
โอ้ ไก่ป่านำเนาะค่ะ
อยู่นาก็เป็นไก่ป่า
<laughs> อยู่นาเป็นไก่ป่า อยู่บ้านเป็นไก่บ้าน
ครับ
โอ้โห คักอยู่ซั่น เครื่องหมักก็มีปลาแดก มีผงชูรส แม่นบ่คะ
ครับ
อย่างอื่นบ่มีเลยติ
บ่มี
โอ้ ถ้าปกติต้องมีพริกนำ
ครับ
ตะไคร้ก็บ่ใส่ติค่ะ
บ่
บ่ใส่เลย เป็นได้สูตรเด็ดมาไสนี่
สูตรฮ่องกง
<laughs>
ผีบอก
ผีบอก <laughs> สูตรผีบอก
เนี่ยมาแทงแต่ครับ เดี๋ยวไปกินได้เจ็บตีนเมียไปอยู่คนนั้น
ก็บ่ค่อยดีสำหรับคนเป็นโรคเกาต์เนาะ มันผิดโรค บ่แม่นบ่ค่อยดีนะ มันผิดโรค โรคเกาต์กับไก่บ่ค่อยถืกกันปานใดเพิ่นว่า ไฟอยากแฮงอีหลีอยู่ ฮะ
เดี๋ยวก็หมดยุบแล้ว
เอาเสียงดังก็ได้ดอกค่ะ ท่านผู้ชมเพิ่นอยาก
เบิดแล้วไฟมัน
อยากเบิดแล้วไฟ เอาบรรยากาศเนาะค่ะ ย่างไก่อยู่เถียงนา มาให้เบิ่งกัน ฮะ ไปหยังเกาะ
เดี๋ยวซับสิล้อ
เสียงแมงหยังเนี่ย
จิหล่อ
โอ้ เสียงแมงจิ้งหรีด จิหล่อ
สิสับ
จิโปมหั่นหวา
เออ สับ
โอ้ เพิ่นสิพากันจิโปมว่าซั่น สิไปสับเอาในฮู อีหลีบ่คะเนี่ย
ว้าย
ปะติโธ่ เอาค่ะ ก็เอาบรรยากาศย่างไก่มาฝากเนาะ ยังอยู่สวนเทิงภูอยู่ค่ะตอนนี้ เหลืองแล้วค่ะ หอมพร้อม เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว หอมนำ เอาค่ะ เจ้า ทักทายท่านผู้ชมนะคะ
ครับ สวัสดีครับ มากินปิ้งไก่นำกันเด้อครับเด้อ
<laughs> ปิ้งไก่ ไฟโซลาร์เซลล์บ่คะนั่น
ครับ โซลาร์เซลล์
เนี่ยค่ะ ผู้ย่างไก่เฮา อ้าว มีแขกนำ มาค่ะ สุกแล้ว ไก่ป่า
ไก่หมักปลาแดก
ไก่หมักปลาแดกนะคะ เมนูเดียวเลย คักๆ ขนาด นัวแซ่บปานหยังกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เคยไว้ข้าวหมู ครับ
เนาะ มาเด้อค่ะ ต้องการันตีแซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บบ่
โอ้ สุดยอด
บ่ <laughs> ผู้เพิ่นหมักเองแซ่บ เอามาค่ะ มาค่ะ